อบจ.ภูเก็ต เปิดศูนย์ฉีดวัคซีนให้แก่พี่น้องประชาชนที่ยังไม่ได้รับวัคซีน หรือตกหล่นจากบูสเตอร์เข็มที่ สาม และเข็มที่ สี่ เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต มอบหมายให้นายทิวัฒน์ ศรีดอกบวบ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยนางปิยพรโยธี ผู้อำนวยการกองสาธารณสุข ร่วมลงพื้นที่เยี่ยมศูนย์ฉีดวัคซีน อบจ.ภูเก็ต ณ ห้างเซ็นทรัลภูเก็ตฟอเรสตา ตำบลวิชิต อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต ซึ่งเปิดให้บริการวันแรกสำหรับพี่น้องประชาชนจังหวัดภูเก็ต ที่ลงทะเบียนฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า โมเดอร์นา และชิโนฟาร์ม เพื่อเก็บตกผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีน พร้อมตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ และจิตอาสาที่ปฏิบัติงานให้บริการฉีดวัคซีน ซึ่งมีผู้ลงทะเบียนรับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ณ ศูนย์ฉีดวัคซีนอบจ.ห้างเซ็นทรัลภูเก็ตฟอเรสตา เป็นจำนวนกว่า เจ็ดร้อย คน ผู้ที่นัดหมายหรือพลาดการนัดหมายเดิม สามารถนำใบนัดเดิมเข้ารับวัคซีนได้ และสำหรับเด็กเยาวชนและประชาชนท่านใดที่ยังไม่ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า หรือยังไม่ได้รับวัคซีนเพื่อบูสเตอร์ เข็มที่ สาม และเข็มที่ สี่ สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ภูเก็ตต้องชนะ ดอท คอม โดยจะมีวัคซีนให้ลงทะเบียน สอง ยี่ห้อ คือ วัคซีนโมเดอร์นา สำหรับผู้ที่มีอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป และวัคซีนชิโนฟาร์ม สำหรับเด็กที่มีอายุ หกถึงสิบแปด ปีขึ้นไป และผู้ที่มีนัดหมายหรือพลาดการนัดหมายเดิม สามารถนำใบนัดเดิมเข้ารับวัคซีนได้
ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมที่วัดศรีดอกบัวได้รับการมอบหมายจากท่านนายกเรวัตอารีรอบนะครับท่านก็ให้มาดูแลอำนวยความสะดวกนะครับดูแลประชาชนพี่น้องที่จะมาใช้บริการฉีดวัคซีนมันมีทั้งตกหล่นแล้วก็มีทั้งบูธนะครับ ในจำนวนผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คือโมเดอร์นาประมาณสักห้าร้อยฝ่า คนนะครับแล้วก็เป็นของชิโนฟาร์ม ซึ่งท่านนายกเรวัตเองเนี่ยนะครับได้ทำเรื่องขอจากสภากาชาดไทยมาให้เด็กนะครับ ที่อายุต่ำแล้วก็ไม่อยากฉีดไฟเซอร์ได้ก็ให้มาฉีดชิโนฟาร์มได้อีกประมาณสักห้าร้อยกว่าคนวันนี้นะครับเราเปิดให้บริการวันเดียววันนี้ แล้วก็ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเองเนี่ยนะครับ ก็จะเปิด ให้จองนะครับโดยผ่านภูเก็ตต้องชนะแล้วก็เว็บไซต์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะพยายามที่จะเก็บตกไปเรื่อยๆนะครับดูแลพ่อแม่พี่น้องของชาวภูเก็ตเพื่อให้รับวัคซีนได้ครบในจำนวนที่เร็วที่สุดนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยทางการบริหารส่วนจังหวัดเราเองเนี่ย เราโดยท่านนายกเรวัตเนี่ยนะครับได้ ติดต่อทางผ่านทางองค์การเภสัชกรรมของไทยเรา ขอซื้อโมเดอร์นาซึ่งเป็นวัคซีนเกรด เอ บวกนะครับของโลกเลยนะครับ ในจำนวน หกหมื่น โดสนะครับแล้วก็เราก็ได้รับการส่งมาให้ขณะนี้เนี่ย ประมาณยังไม่ถึง สามหมื่น โดสนะครับยังเหลืออีกประมาณ สามหมื่น เศษๆที่จะต้องดูแลให้พ่อแม่พี่น้อง จะนำเรียนว่าท่านนายกเรวัตเองเนี่ยครับท่านเป็นห่วง ความปลอดภัย และก็สุขภาพของท่านนายกทั้งประชาชนคนภูเก็ต ท่านเองเนี่ยจริงๆเนี่ยเราต้องรอว่าท่านกำลังศึกษาบทวิจัยและผลวิจัยของทางการแพทย์ ว่าการที่จะบูสต์เข็มห้าให้กับพี่น้องประชาชนตามที่ร้องขอกันมาเนี่ย จะเกิดอันตรายมีอะไรมั่งไหมมีเอฟเฟกต์อะไรไหมท่านขอบทวิจัยตรงนี้เพื่อเป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าบทวิจัยออกมาเป็นที่ปลอดภัย ท่านก็ออกนโยบายเปิดบูสต์เข็มห้าให้ทันทีครับ ก็ได้นำเรียนฮะพี่น้องประชาชนการที่จะฉีดวัคซีนนี้นะครับต้องนำเรียนเลยนะครับท่านว่าของโอโมโนนานะฮะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย โดยเงื่อนไขท่านต้อง เอ่อมีมีบัตรประชาชนหรือมีสำเนาทะเบียนบ้านอยู่ในภูเก็ตเท่านั้น ก็เรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดหรือยังไงท่านอยากจะรับสิทธิ์นี้ถ้าท่านย้ายชื่อนะครับเข้ามาอยู่ทะเบียนบ้านของจังหวัดภูเก็ตท่านก็ได้รับสิทธิ์ฉีดโมเดอร์นา จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดทันทีเนื่องจากเงินนี้เป็นเงินของภาษีพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตที่เรานำไปซื้อวัคซีนให้กับพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตซึ่งอยู่ภายใต้เงื่อนไข ว่าท่านจะต้อง เอ่อมาเป็นคนของภูเก็ตเท่านั้น